ตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดในแดนบวก แต่ความจริงแล้วมันเป็นเพียงการหยุดพักชั่วคราวหลังจากการเด้งขึ้นอย่างรุนแรงเมื่อไร้ปัจจัยใหม่ๆมาดึงดูดนักลงทุน และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าตลาดกำลังรอคอยผลประกอบการที่จะเปิดเผยออกมา ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจดัชนีหลักของตลาดหุ้นไทยกันก่อน ถ้าคุณเป็นมือใหม่ในโลกการลงทุนดัชนี SET นั้นเปรียบเสมือนตัวชี้วัดสุขภาพโดยรวมของตลาดหุ้นไทยมันบอกเราว่าหุ้นทั้งตลาดกำลังไปในทิศทางไหนวันนี้ SET ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่หก จุดเพิ่มขึ้นมาถึง สี่จุดเจ็ดเจ็ด จุด หรือคิดเป็นบวก ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มูลค่าการซื้อขายทั้งวันก็สูงถึง สามหมื่นสามพันสองร้อยสองจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการเคลื่อนไหวของเงินทุนค่อนข้างมาก แต่มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตลาดหุ้นไทยวันนี้เริ่มต้นด้วยการปรับตัวขึ้นเล็กน้อย แต่ช่วงบ่ายดัชนีก็เข้าสู่โหมดพักตัวจุดต่ำสุดที่ทำได้คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหกจุดหกศูนย์ จุด และจุดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่สาม จุด ซึ่งเป็นการผันผวนในระดับปกติสำหรับตลาดที่มีแรงขับเคลื่อนไม่มากนักหากเทียบกับวันก่อนๆที่ตลาดเด้งขึ้นได้แรงจากหุ้นกลุ่มแบงก์และหุ้น DELTA DELTA วันนี้กลับดูเงียบสงบกว่า เพราะไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามาช่วยกระตุ้นนักวิเคราะห์บางคนบอกว่าเป็นการเก็งกำไรผลประกอบการของบริษัทต่างๆในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่คาดว่าจะออกมาดี แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงการพัน ก็หายใจชั่วคราวเท่านั้น ส่วนหุ้น DELTA นั้นยังคงได้รับความสนใจต่อเนื่อง เพราะได้รับแรงหนุนจากบรรยากาศเชิงบวกในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ โดยเฉพาะจากบริษัทไต้หวันอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปชั้นนำระดับโลกได้ประกาศผลกำไรไตรมาสล่าสุดที่สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้มากทำให้หุ้น DELTA ซึ่งเป็นผู้เล่นในอุตสาหกรรมเดียวกันได้รับความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นนี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าปัจจัยภายนอกจากประเทศอื่นๆสามารถส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยได้อย่างรวดเร็วและนี่คือจุดที่อาจทำให้หลายคนถก เถียงกันเพราะบางคนมองว่ามันเป็นโอกาสในการลงทุนข้ามพรมแดนแต่บางคนอาจเห็นว่ามันเพิ่มความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดโลก แต่มาดูแนวโน้มวันพรุ่งนี้กันบ้างนักวิเคราะห์คาดว่าตลาดหุ้นไทยยังคงพักตัวต่อไปเพราะนักลงทุนกำลังรอติดตามการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน บจ.ต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มแบงค์ที่ยังคงทยอยประกาศงบการเงินในสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าจากนั้นจะตามมาด้วยกลุ่มโดเมสติกหรือธุรกิจในประเทศและปัจจัยภายนอกอย่างผลประกอบการของบริษัทในสหรัฐก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องจับตากรอบแนวรับที่นักวิเคราะห์ให้ไว้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุดซึ่งเป็นระดับที่ตลาดอาจจะถอยกลับมาได้หากไม่มีข่าวดี ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดถ้าตลาดทะลุขึ้นไปได้ก็อาจเปิดทางให้การปรับขึ้นต่อ สำหรับหลักทรัพย์ที่เปลี่ยนแปลงวันนี้มี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หลักทรัพย์ที่เพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบสอง หลักทรัพย์ที่ลดลงและ สองร้อยแปด หลักทรัพย์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงแสดงให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวไม่ได้เป็นเอกฉันท์แต่กระจุกตัวในบางกลุ่มเท่านั้นนายวทันจิตสมนึกผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ภายได้ให้ความเห็นว่าหลังจากตลาดปรับตัวขึ้นได้แรงในวันก่อนหน้าตลาดวันนี้กลับไร้ปัจจัยใหม่ขับเคลื่อนโดยมีเพียงการเก็งกำไรจากผลประกอบการไตรมาสสามที่คาดว่าจะสดใสและสำหรับหุ้น DELTA ก็ยังได้รับแรงส่งต่อจากข่าวดีของ ที เอส เอ็ม ซี นี่ทำให้เราคิดว่า การพึ่งพาปัจจัยภายนอกแบบนี้จะยั่งยืนหรือไม่ แต่ถามจริงๆ มันอาจเป็นการเปิดโอกาสให้นักลงทุนมือใหม่เข้าถึงตลาดได้ง่ายขึ้น เพราะข่าวแบบนี้ช่วยให้เข้าใจเศรษฐกิจโลกได้มากกว่าเดิม ส่วนหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด ห้า อันดับแรกในวันนี้ได้แก่ PTT ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองพันแปดร้อยหกสิบห้าจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท ปิดที่ สามสิบจุดเจ็ดห้า บาท ลดลง ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท KBank ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ล้านบาท ปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท DELTA ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสองจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท ปิดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าศูนย์ บาท TRUE ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกเก้า ล้านบาท ปิดที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ บาท ลดลง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาท BH ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามสี่ ล้านบาท ปิดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดห้าศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าศูนย์ บาท โดยรวมแล้วตลาดหุ้นไทยวันนี้แสดงให้เห็นถึงความระมัดระวังของนักลงทุนที่กำลังรอข่าวสารใหม่ๆ แต่สำหรับมือใหม่การเข้าใจว่าทำไมหุ้นบางตัวขึ้น หรือลงก็สำคัญมากเช่น PTT ที่ลดลงอาจมาจากความกังวลเรื่องราคาน้ำมันโลก ในขณะที่ DELTA ขึ้นได้เพราะเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์เดอร์นากกักเดอร์กำลังร้อนแรงทั่วโลกนี่อาจเป็นประเด็น ที่หลายคนเห็นต่างกันคุณคิดว่าตลาดหุ้นไทยจะพักตัวต่อไป หรือว่าปัจจัยจากสหรัฐจะเข้ามาตัดสินผลในสัปดาห์หน้า และถ้าคุณเป็นนักลงทุนคุณจะเลือกหุ้นประเภทไหนในช่วงนี้ มาแชร์ความเห็นกันในคอมเมนต์สิ